เป็นของผู้อื่นและเป็นของตน ในร่างกายของเธอ เช่นกับถุงอันเต็มไปด้วยคูถ มีหนังหุ้มห่อปกปิดไว้
สวัสดีครับวันนี้วันศุกร์ที่
เหมือนงาปีศาจ
6
มีฝีที่อก
สิงหาคม 2564 นะครับ
มีช่องเก้าช่องเป็นที่ไหลออกเนืองนิด
พี่งามบุญก็ได้
ภิกษุ ควรละเว้นสรีระของเธอ
ลาจากโลก นี้ไปด้วยอายุ
อันมีช่องเก้าช่องเต็มไปด้วยกลิ่นเหม็น
57 ปี
ดังชายหนุ่มผู้ชอบสะอาด
พี่งามบุญชาวหินฟ้ามาปฏิบัติธรรม
หลีกเลี่ยงคูถ ไปจนห่างไกลฉะนั้น
อยู่กับชาวโศกหลายสิบปี
หากว่า คนพึงรู้จักสรีระของเธอ
10 20 30 ปี
เช่นเดียวกับฉันรู้จัก ก็จะพากันหลบหนีเธอ
ได้มาสร้างกุศล
ไปเสียห่างไกล
มาสร้างบารมีอยู่ที่บ้านราช
เหมือนบุคคลผู้ชอบสะอาด
วันนี้วันที่ 6เมื่อเช้า 8 โมง
เห็นหลุมคูถในฤดูฝนแล้ว
9 นาที
หลีกเลี่ยงไปเสียห่างไกลฉะนั้น
พี่ก็ได้ ละสังขารเรียกว่า ได้ตายหมดลมหายใจ วันนี้วันที่ 6 สิงหาคม 2564 ก็มาทำการฌาปนกิจ
กามทั้งหลาย มีความพอใจน้อย ทุกข์อื่นยิ่งกว่ากามไม่มี
พี่สาวนะครับชื่อ งามบุญชาวหินฟ้า
คนเหล่าใด ต้องเสพกามทั้งหลาย
ที่เมรุ
คนเหล่านั้น
ราชธานีอโศก
ย่อมเข้าถึงนรก
เฮือนสุดชีวิตแห่งนี้
เหมือนดาบที่ลับคมดีแล้วเชือด
เป็น
เหมือนกระบี่
ตายเช้า
ที่ขัดดีแล้วแทง
เผาเที่ยงเผาบ่าย
เหมือนหอกที่พุ่งปักอก
ขอให้พี่งามบุญชาวหินฟ้า
ต้องเจ็บปวดปานใด กามทั้งหลายเป็นทุกข์ยิ่งกว่านั้น
จง ไปสู่ภพที่ดี
หลุมถ่านเพลิง ลุกโชนแล้ว
รีบกลับมานะพี่นะ
ลึกกว่าชั่วบุรุษ
กลับมาสร้างบารมีกับชาวอโศกอีก
หาที่เผาร้อนอยู่ตลอดวัน ร้อนปานใด
ขอให้พี่ไปสู่
กามทั้งหลาย
สุคติภพ
เป็นทุกข์ยิ่งกว่านั้น
เถิด
เหมือนยาพิษชนิดร้ายแรง น้ำมันที่เดือดพล่าน ทองแดงที่กำลังละลายคว้า ร้อนปานใด